สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ หะดีษโดยอาจารย์ไฟซอลอยู่เป็นสุข
بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونصلي على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องที่ ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ อีกช่วงเวลาหนึ่งของการ เข้ามาสู่บทเรียนของชีวิต กับ การใช้ชีวิตของพวกเรา ที่อยู่บนดุนยา สิ่งหนึ่งที่ทุกคนเข้าใจและทุกคนรู้ ว่าชีวิตของพวกเรา เป็นชีวิตที่ คำว่าผิดพลาด มันเกิดขึ้นตลอดเวลาในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เราไม่มีคำว่าถูกเสมอ เราต้องมีคำว่าผิด นะครับฉะนั้นเวลาที่เห็นคนหนึ่งทำความผิด เรา อย่าซ้ำเติม เราอย่ากันนะกันแหนเราอย่าสร้างความไม่สบายใจให้กับคนเหล่านั้น เพราะเรา รู้ว่าวันหนึ่งวันที่เขาผิดพลาด วันหนึ่งมันก็จะเป็นบทเรียนของเราในการที่เราอาจจะต้องผิดพลาดเหมือนกับเขา ซึ่งอาจจะเป็นคนละเรื่องกัน ผิดพลาดในการตัดสินใจ ผิดพลาดในการลงมือทำ และการผิดพลาดเหล่านี้ถือว่าส่วนหนึ่งถามว่าเป็นบทเรียนสำคัญอะไรให้กับเรา การผิดพลาดของมนุษย์ มันเกี่ยวข้องอะไรกับซิฟาตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คุณลักษณะหนึ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็คือคำว่ามักฟิเราะห์ อัลลอฮุ กอฟฟารอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงอภัย ฉะนั้นถ้ามนุษย์ที่อัลลอฮ์สร้างมาไม่มีคำว่าใครผิดเลย ก็แสดงว่า ความผิดเหล่านี้ นะครับ หรือซิฟาตของอัลลอฮ์คุณลักษณะของอัลลอฮ์ประการหนึ่งก็คือเป็นผู้ทรงอภัยมันจะไม่ถูกระบุไว้ในซิฟาตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรือลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงอภัยแสดงว่ามนุษย์ยังไงก็ต้องผิด มนุษย์อย่างไรก็ต้อง พลาดนะครับ จะพลาดในเรื่องใหญ่เรื่องเล็ก ก็ต้องมีข้อผิดพลาดอยู่แล้ว ฉะนั้นเพราะมันจะได้ไปสอดคล้องกับลักษณะนามของอัลลอฮ์ที่บอกว่าเป็นผู้ทรงอภัย ฉะนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อพระองค์เป็นผู้ทรงอภัย นั่นหมายความว่ามันก็ต้องมีคนที่ถูกอภัยโทษ ความผิดของมนุษย์ นะครับจึงเป็นความผิดที่ส่อถึงหรือส่งไปถึง คุณลักษณะนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้ชื่อว่าเป็นอัลเราะห์มาน เป็นผู้ทรง เมตตาเป็นผู้ทรงปราณี นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ เรากลับเนื้อกลับตัวไปหาอัลลอฮ์ที่เราเรียกว่าการเตาบะห์ การกลับเนื้อกลับตัวไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่น มันเป็นความสวยงามของคำว่า อัลอาฟูการอภัยโทษของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นหะดีษบทหนึ่งที่เราเคยได้ยิน อยู่บ่อยๆก็คือคำว่ากุลลุอิบนุอาดัม หรือกุลลุอิบนิอาดัม ลูกหลานของนบีอาดัมทุกคนที่อยู่บนดุนยา คอตเตาะแปลว่ามีความผิดกัน และไม่ได้ผิดครั้งเดียวครับคอตเตาะแปลว่าผิดอยู่บ่อยๆนะครับมีความผิดอยู่บ่อยๆวันหนึ่งอาจจะผิดหลายเรื่อง เรื่องราวกับอัลลอฮ์ เรื่องราวกับมนุษย์เรื่องราวกับเพื่อนบ้านเรื่องราวกับสัตว์เลี้ยงหรืออะไรก็ตาม วะค็อยรุลคอตตออีนะฉะนั้น คนที่เมื่อมีความผิดแล้วเขากลายเป็นคนดีได้เนี่ยอยู่ที่ตรงไหนครับอัตตาวาบูนะ ก็คือคนที่รู้จักการสำนึกผิดในความผิดของเรา การที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเอง เลิกทำในสิ่งที่เป็นความผิด นั่นแหละครับคือคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาชมเชย เป็นคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้การอภัยต่อเขาเหล่านั้น ความต้องการของอัลลอฮ์ ที่มีต่อบ่าวของพระองค์ นะครับก็คือ มันเป็น เรื่องธรรมชาติของมนุษย์ที่อัลลอฮ์สร้างขึ้นมา ฉะนั้น บนโลกใบนี้มีอยู่สองอย่างด้วยกันก็คือ เขาเรียกว่าเป็นอิรอดะห์ที่อัลลอฮ์ต้องการที่มันเกี่ยวข้องกับโลก เกี่ยวข้องกับความเป็นไปของโลกเช่นดวงอาทิตย์ นะครับดวงจันทร์ ต้นไม้นะครับภูเขานะครับกลางวันกลางคืนเรียกว่าเป็นมัชีอะห์ เกานียะห์เป็นมัชีอะห์ที่มันเป็นเรื่องของโลกที่มนุษย์ไม่สามารถที่จะไปบังคับไปเปลี่ยนแปลง อะไรได้เพราะมันเหนือกำลังความสามารถของมนุษย์ด้วยกัน ฝนตกหรือไม่ตกใช่ไหมครับ น้ำท่วมหรือไม่ท่วม นะ อันนู้นจะได้มากอันนี้จะได้น้อยเรียกว่าเป็นมาชีอะติลละห์ที่เป็นเกานียะห์คือทุกคนต้องเจอและทุกคนไม่สามารถที่จะ หลีกหนี จากความต้องการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่ง มายังพวกเราได้ แต่ความต้องการอีกต้องการหนึ่งที่มนุษย์สามารถเลือก ได้นั่นคือชะรอียะห์ก็คือความต้องการที่เราสามารถเลือกเองได้ว่าจะเชื่อใครจะเชื่อพระเจ้าองค์ไหน จะอิบาดะห์ต่อพระเจ้า องค์ไหน เราจะสุญูดกับใครนะครับให้กับใครนั่นคือเป็นสิ่งที่มนุษย์เลือกเอง นะครับเป็นมาชีอะห์เหมือนกันแต่เป็นมาชีอะห์ที่อัลลอฮ์ให้มนุษย์เลือกได้ทำว่า คุณจะทำความดี โดยเจตนาเพื่อใคร เนียดเพื่ออะไรนะครับฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่พอใจกับการทำอิบาดะห์ของเราก็คือ การที่เราจะฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ ในการฝ่าฝืนนะครับสิ่งที่เป็นกะบาเอตเป็นบาปใหญ่ อันนี้อัลลอฮ์ไม่ต้องการนะครับอัลลอฮ์ไม่ต้องการสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้อยู่ใน ชีวิตของคนที่เป็นมุมิน ชีวิตของคนที่รู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นอิรอดะห์เหล่านี้จะเป็นอิรอดะห์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ส่งพวกเรามาบนโลกใบนี้นะครับฉะนั้นคนที่เชื่อฟังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะต้องเป็นบุคคลที่ ต้องเรียนรู้ เป็นบุคคลที่ต้องทำความเข้าใจ ต้องศึกษา และ ให้อยู่ในกรอบที่อัลลอฮ์ต้องการ นั่นคือ เรื่องราวที่มันเป็น ศาสนาเรื่องราวที่มันผูกพันอยู่กับ สัญญาณของการทำความดี ฉะนั้น นะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งพวกเรามา โดยที่อัลลอฮ์ได้กล่าวว่าอาลัมนัจอัลละฮูไอนัย มนุษย์ที่อัลลอฮ์ส่งมาบนดุนยานะครับได้ทำให้เขามีสองตา วาลิซาน ทำให้เขามีลิ้น วะชัฟฟะตัยมีริมฝีปากสองริมฝีปากวะหะไดนา และเราได้นำทางพวกเขา นะครับอันนัจไดในระหว่างสองทาง ฉะนั้นเพื่ออัลลอฮ์ส่งเรามา การสร้างดวงตา การสร้างปากการสร้างลิ้นคำพูด แน่นอนว่ามันมีจุดประสงค์ ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำก็คืออะดาอุกะเราจะต้องรู้ศัตรูของเราในชีวิตเรา เราต้องรู้ว่า บนดุนยาใบนี้ โลกใบนี้ศัตรูของเราคือใคร นะครับศัตรูที่เรา จะต้อง อยู่คนละฝั่งอยู่คนละฟากเนี่ย ศัตรูเหล่านั้นคือใครนะครับและเราจะต้องรู้ว่า แยกให้ออกว่าชีวิตเราเนี่ยอะไรคือหนทางที่มันจะทำเราให้เราเข้าไปสู่ความดี และอะไรก็ตามที่มันจะทำให้เราหลงลืม และออกห่าง จากสิ่งที่อัลลอฮ์พอใจ ฉะนั้นด้วยเหตุนี้เอง นะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จึง รู้ว่าพวกเรา ยังไงก็ไม่มีความสามารถในการที่จะ หลีกหนี กฎกำหนดที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งพวกเรามา ฉะนั้น โลกใบนี้ถ้ามนุษย์ไม่มีใครทำความผิดเลย นะครับบ้านเราในครอบครัวเราถ้ามีคนทำความผิดเลย นั่นยังไม่ใช่เป็นครอบครัวที่เป็นมุสลิม ฉะนั้นมันจะต้องมีคนมีผิดมีถูกเพราะอะไรครับเพราะเราสอนกับพวกเราว่าวะตะวาเซา ให้เรากำชับกำชากัน ให้ดูให้สอดส่องว่านะครับใครที่ ทำความดีเราก็ส่งเสริมเขาให้กำลังใจ ส่วนคนที่ทำความชั่ว หน้าที่เราก็คือบอกกล่าวแล้วก็ตักเตือนเพราะท่านนบีบอกว่าอะไรครับวัลลดีนัฟซีบิยะดิ ฉันขอสาบานต่อชีวิตที่อยู่ภายใต้ พระหัตถ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เลาลัมตัดนาบู หากพวกเราไม่มีใครทำความผิดเลยไม่มีใครประพฤติบาปเลยนะครับลาดาฮะบะ นะครับลาดาฮะบะแปลว่าอัลลอฮ์จะทำให้คนกลุ่มนี้หายไปจาก โลกใบนี้ นะครับคนกลุ่มนี้จะหายไปจากโลกใบนี้ โลกดุนยาใบนี้นะครับ อัลลอฮ์จะทำให้หายไปก็คือให้เขาจบรุ่นไป วะลาจาอะบิกามินและอัลลอฮ์ก็จะส่งคนกลุ่มใหม่ลงมานะครับ ถ้าประชาชาติไหนเป็นประชาชาติที่ดีทั้งหมดทุกคนไม่มีความผิดเลยไม่ทำความชั่วเลย นะครับอัลลอฮ์จะส่งคนกลุ่มใหม่เข้ามา ยุซนิบูนะ ที่เขามีความผิด นะครับ ฟายัสตักฟิรุลลอฮ์เพื่อให้เขาเหล่านั้นได้อิสติกฟาร์ต่ออัลลอฮ์ได้ขอลุกโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นถ้าความผิดมนุษย์ไม่มีเลยแน่นอน อัลลอฮ์ก็ไม่รู้จะอภัยใคร ลักษณะนามของอัลลอฮ์ก็จะหายไป ฉะนั้นนั่นกำลังจะสอนว่าดุนยาเนี่ยมีทั้งคนทั้งผิด และมีคนที่ทำถูก หรือในเวลาเดียวกันมนุษย์คนหนึ่งก็จะมีด้านที่ดีแล้วก็ด้านที่ไม่ดี เพื่ออะไรครับเพื่อเปิดโอกาสให้เราได้อิสติกฟาร์ต่ออัลลอฮ์ ให้เราได้กล่าวคำว่าอัสตักฟิรุลลอฮ์นะครับฉะนั้นกุลลูนานุคติแน่นอน พวกเรา เป็นคนที่มีทั้งผิด แล้วก็มีทั้งถูกในเวลาเดียวกัน มีทั้งความดีแล้วก็มีความชั่วนะครับลามะซูม แน่นอนว่าพวกเราหนีไม่พ้นกับการทำความผิดบนดุนยา ยกเว้น อัลลอฮ์ปกป้องบางคนเท่านั้นนะครับที่เป็นอัมบิยะที่เป็นท่านเป็นนบีหรือรอซูลนะครับแต่มนุษย์ทุกคน มีความผิดทั้งนั้น ถามว่ามีความผิดแล้วทำยังไงครับ สิ่งแรกก็คือจะต้องยอมรับในความผิดที่เราทำก่อน ในเรื่องหนึ่งเรื่องใด นะครับ และยอมว่านี่คือมนุษย์ ที่ ไม่สามารถ หลีกหนีคุณลักษณะนาม อันนี้ได้ ทุกคนต้องมีความผิดนะครับและจะต้องรู้ว่า ทุกครั้งที่ทำความผิด มันมีประตูประตูหนึ่งที่เรียกว่าประตูที่เรียกว่าประตูของการเตาบะห์เกิดขึ้น นะครับที่ทุกคนที่เดินเข้าไปสู่ความผิดจะต้องเปิดประตูบานนี้ แล้วก็ก้าวออกมาจากความผิดนี้ และประตูเหล่านี้ไม่ถูกล็อก นะครับประตูแห่งการเตาบะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺการันตีว่า ไม่เคยล็อกประตู เพียงแต่ว่าเราเองนะครับจะเอามือเอื้อมไปและเปิดประตูบานนี้หรือเปล่า ฉะนั้นมนุษย์จะไม่หมดหวังมุมินจะไม่หมดหวังกับคำว่า เอามือของเราก้าวไปสู่ประตูบานนี้ในการที่จะเปิดมันแล้วก็ ออกจากความผิดของเรา แต่ที่เราไม่สามารถ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องไม่ลืม ในชีวิตของเราว่ามันจะมีมืออีกมือหนึ่ง ที่คอยดึงเราอยู่ นะครับที่คอยดึงเราอยู่ไม่ให้เราเดินเข้าไปสู่ประตูแห่งการเตาบะห์ ก็คือใคร ก็คือชัยฏอน เพราะชัยฏอน ไม่เอื้อมมือของตัวเองไปสู่ประตูแห่งการเตาบะห์ ฉะนั้น ชัยฏอนก็จะหาพวก นะครับหาพวกเราในมนุษย์ด้วยกันนะครับหรือยินที่ ไม่ยอมรับในการที่จะเดินเข้าไปสู่ประตูแห่งการเตาบะห์มันก็จะคอยดึง นะครับดึงแบบไหนครับหนึ่ง ให้เรากอฟละ แปลว่าให้เราลืม หมายถึงเพลินอยู่กับบาปของเรา เพลินอยู่กับความชั่ว โดยหนึ่ง ฉันยังไม่แก่ ฉันยังมีเรี่ยวแรงฉันยังเป็นเด็ก นะฉันยังไม่ตาย สอง ดึงด้วยกับรูปแบบของชะฮวะห์ครับ อารมณ์ ไปมัสยิด สาวว่าน่าเบื่อ ฟังเรื่องราวที่เป็นศาสนาสาวว่าไม่สนุกนะครับไม่เหมือนกับฟัง อะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องของ เสียงหัวเราะ นะครับหรือภาพที่มันส่อไปถึงอารมณ์ ของความเคลิบเคลิ้ม เอานิสยานหรือชัยฏอนมันจะดึงเราในรูปแบบของการแกล้งลืม ทำให้ลืม ลืมละหมาดลืมดุนยาหลงดุนยาจนกระทั่งลืมอาคิเราะห์ ฉะนั้นหน้าที่เราก็คือหนึ่งสลัดมือของชัยฏอนให้ได้ครับ ที่มันกำลังจับเราที่มันกำลังยื้อเราเนี่ยนะครับและกลับไปสู่อะไรครับซิกรุลลอฮ์ ทำยังไงให้เราตื่นขึ้นจากความหลงลืมตื่นขึ้นจากความเพลิดเพลินบนดุนยา และกลับไป หาการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้นะครับต้องกลับไปให้ได้เพื่อที่จะทำให้ชีวิตเราเนี่ย เป็นชีวิตที่มีความสุขตลอดไป เพราะความสุขที่อยู่บนดุนยาแล้วลืมประตูเตาบ้านเนี่ยนะครับมันเป็นความสุขแค่เพียง ชั่วอายุไขของเรา หรืออาจจะไม่ใช่ชั่วอายุไข มันจะแค่ช่วงเดียวช่วงที่เรา มีกำลัง ช่วงที่เรา เดินไปไหนมาไหนได้ แต่วันที่เราอยู่บนเตียง วันที่เราต้องกินข้าวหยอดน้ำข้าวต้ม ความสุขเหล่านี้มันไม่เกิดขึ้น แต่ชัยฏอนมันก็ยังคอยยุยงส่งเสริมเราอยู่ว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ฉะนั้น สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือสลัด มือของชัยฏอนให้ออกจากชีวิตเราให้ได้นะครับ ถ้าออกไม่ได้เมื่อไหร่แน่นอน แต่วันไหนก็ตามที่เราสามารถสลัด มือของชัยฏอนที่มันดึงเราอยู่ และเปิดประตูแห่งการเตาบะห์เนี่ย พี่น้องครับใครที่ดีใจที่สุด ใครที่ดีใจที่สุด ไม่ใช่พ่อแม่เรา ไม่ใช่ตัวเรา วันที่เราก้าวไปสู่ประตูแห่งการเตาบะห์พี่น้องครับคนที่ผู้ที่ดีใจที่สุดไม่ใช่ มนุษย์ครับ แต่เป็นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พอหะดีษบทหนึ่งที่เราเคยเห็นแล้วนะครับก็คือ ลิลลาฮิอะชัดดุฟัรฮัน สำหรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ วันที่อัลลอฮฺดีใจมากที่สุดวันที่อัลลอฮฺพอใจมากที่สุด อัลลอฮฺแสดง คุณลักษณะของคำว่าฟัรฮันมาให้มนุษย์ได้เห็นเนี่ยก็คือวันที่ บ่าวคนหนึ่งกลับตัวไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นวันที่คอลิกดีใจกับมัคลูกมากที่สุด ฮีนายะตูบุอิลัยฮิในขณะที่เขาสำนึกผิด กลับเนื้อกลับตัวไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดีใจมากขนาดไหน มากกว่าคนคนหนึ่งที่เดินทางไปทางท้องทะเลหรือทะเลทรายนะครับที่ไม่มีต้นไม้ ไม่มีอาหาร นะครับแล้วก็พาอูฐไปหนึ่งตัว โดยที่หลังของอูฐนั้นมี อาหารมีเสบียงนะครับมีทั้งเครื่องดื่ม นะฟะอายิซามินฮา นะครับนั่นแหละครับตามหาอูฐแล้วก็อูฐก็หายไป พร้อมกับอาหารพร้อมกับ เสบียงนะครับที่จะประทังชีวิตแล้วก็มาที่ต้นไม้ต้นหนึ่ง นะครับนั่นแหละครับ วันที่มาที่ต้นไม้ต้นนั้นเกิดเผลอหลับไป นะครับเกิดเผลอหลับไป และคิดว่าอูฐของตัวเองไม่กลับมาแล้ว นั่นหมายความว่าข้างหน้าคือความตายใช่ไหม แต่พอตื่นขึ้นมานอนขึ้นมาแล้วก็ตื่นขึ้นมาปรากฏว่าอูฐกลับมาหา นะครับกลับมาหา ทั้งที่เราคิดว่ามันไม่มาแล้วเนี่ย แล้วเราดีใจกับอาหารมื้อนั้นกับน้ำดื่มมื้อนั้น อัลลอฮ์ ความลักษณะการดีใจของเราเนี่ยในหะดีษบอกว่าอัลลอฮ์ดีใจมากกว่าความรู้สึกตรงนั้นซะอีก นี่แหละครับ ฉะนั้นประตูเตาบะห์เป็นประตูที่เราเองจะต้องเข้าไปสู่ให้ได้ ก่อนที่เวลาน้ำตาเราที่มันไหลมาแล้วมันไม่เกิดประโยชน์ฉะนั้น ช่วงนี้เองเป็นช่วงที่เราต้องสลัด มือของชัยฏอนและก้าวเอามือของเราก้าวไปสู่ประตูแห่งการเตาบะห์ให้ได้ ก่อนที่น้ำตา มันจะไม่ยังประโยชน์กับเราในชีวิตบนดุนยาครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ไฟซอลอยู่เป็นสุข ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม